อืม ตอนนี้หน้าหน้าของลูกพี่แตนก็เตรียมจะ ขึ้นขบวนช้างอืมโอ้ กับ พ่อตาแม่ยาย ที่เป็นฝรั่ง ร่วมกัน ในการ บวชขี่ช้างในครั้งนี้ ของพี่แตน น่าจะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ สำหรับบ้านโคกระเหยเออ บอกว่าวิลลี่ บอกว่าประเทศไทยไม่ได้ขี่ช้างอืม แต่ตอนนี้ก็ฝรั่งขี่ช้าง อืม เกือบทั้งหมดยกเว้นเนี่ยพี่แตนซึ่งได้สามีฝรั่งแล้วก็ลูกครึ่งของพี่แตนซึ่งบวชวันนี้สองคน มีลูกชายอยู่สองคน คนโตบวช แล้วก็คนโตก็มีแฟนแม่ยายเขา มา ร่วมกระบวนด้วยอืม ฝรั่งจะชอบประเพณีไทย แต่คนไทยทำไมถึง ถึง ไม่ใส่ใจประเพณีแบบนี้ นี่แหละวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทย โอ้ ประวัติศาสตร์ อืม แดดร้อนมากเออ เออ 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 เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน เออได้สู้เขาไม่ได้หรอกนายเออ ได้ โอ้โห เออ อืม อืม ไปไปก่อนไปก่อนไปดอกก็เราเราเราแห่เราค่อยๆปิดเอา เปิดทางให้อืม อืม เออ
เมีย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 ต้องถือหมอนด้วยเด้อ
เออ เมียเถื่อนะ
ถือหมอน
หนึ่งถือหมอน เออ
ได้ได้แค่สองได้แค่สอง